เอา
ปลาอะไรกรอบนอกนุ่มใน
ปลากระป๋อง
ถูก
ม้าสิบตัวมีกี่ขา
สี่สิบขา
เก้าขา
ตีเองเลย ตีเองเลยเออ
ปลาอะไรโดนขังคุก
ปลากระบอง
ผิดไตรกระปง
ปลาอะไรอยู่บนบก
ปลาตีน
ถูกต้อง
ปลาอะไรรักษาคนได้
เดี๋ยวข้าบ้าง ปลากระป๋อง
ผิด ปลาหมอ
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลารีด
ปลาไม่รีด
ปลารีดชุบแป้งทอด
ปลาอะไรเหาะได้
ปรากฏว่าเป็นนก
ผิด ปลาเหาะ
อะไรใหญ่กว่ากระทะชุบแป้งทอด
บ่ฮู้
รถขนกระทะชุบแป้งทอด
ปลาอะไร ไม่ได้อยู่ในน้ำ
ปลาตีน
ผิด ปรากฏว่าเป็นคน
ข้าตายบ้างข้าตายบ้าง
มดสองตัวมีกี่ขา
มีสี่ขา
ถูก
สับอะไรไม่ใช่สับ
สับปะรด
ผิด สับประหลาด
อะไรใหญ่กว่ารถขนกระทะชุบแป้งทอด
ผ้าคลุมรถ
สิงโตกับลิงใครชนะ
ปลาฉลาม
สิงโต
กออะไรปีนต้นไม้ได้
เกาะต้นไม้
กอริลลา
ต่อไปคำถามสุดท้าย อะไรใหญ่กว่าปารีชุบแป้งทอด รถขนปารีชุบแป้งทอด
อ้าวจบแล้วปรบมือให้หน่อยเออ เอ้ยออกมาขอบคุณหน่อยยืนขอบคุณน้องๆเขาหน่อยที่มาปรากฏตัวหน่อยเออ เออออกมาหมดเลย